สายโพธิสัตว์ผมวางไว้ใครรู้ไหมหลวงพ่อคูณ ไม่มีองค์โพธิสัตว์องค์ไหนในสมัยที่เราเกิดทันจะเทียบเท่าหลวงพ่อคูณได้สุดยอดจริงหลวงพ่อคูณ ก็รู้จักกับท่านที่ยังเป็นสสโคราชมาเจอกับท่าน ก่อนท่านจะมรณภาพท่านนอนอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช คุณก็ไปกราบเยี่ยมท่านเขาเปิดได้ก่อนเขาเดินเข้าไปท่านนอนกลางฉันอยู่เขาเข็นเตียงขึ้นมาอาจารย์เข็นเตียงขึ้นมาให้ท่านนั่งฉันท่านเห็นผมผ่านหน้าต่างกระจกท่านกอดมือเรียกผมเข้าไปกราบท่านท่านมือตบหัวบอกโอ้ยกรเอ้ยกูเห็นหน้ามึงแล้วกูคิดถึงไอ้ชาติชาย <laughs> เพราะผมไปกราบท่านพร้อมๆกับชาติตลอด บอกทำไมไอ้ชาติชายอยู่นี่กูชอบมันจริงๆผมว่ากูชอบใจใหญ่ ใครจะถามอะไรมันตอบอยู่อย่างเดียวไม่มีปัญหา กูชอบใจชาติชายหมอก็ชี้ผมใจท่านก่อนมาบ่อยๆอยากให้หลวงพ่อคูณ เบิกบานใจเจอคนเก่าๆที่ท่านรู้จัก แล้วก็หลวงพ่อคูณที่ผมทำเรียกเหรียญอยู่รุ่นเหรียญรุ่นพัฒนาชาติตอนท่านชาติชายตั้งพรรคการเมืองขึ้นชื่อว่าชาติพัฒนาผมทำเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพัฒนาชาติทำหลายพันหลายหมื่นเหรียญเลย แล้วได้ความรู้เป็นความรู้ของตัวเราเองว่าเวลาหลวงพ่อคูณปลูกเสกเหรียญของท่านท่านทำยังไง ผมไปถามท่านแล้วท่านบอกให้เอาเหรียญนี้ไปกองไว้ในพระอุโบสถ และ ตีสี่ท่านจะลงมา ผมก็ไปกองไว้แต่3-4 ทุ่มแล้วเราก็นอนกันตรงนั้นตีสี่ท่านลงมาผมจึงได้รับรู้นะท่านอำเภอว่าจริงๆเวลาหลวงพ่อคูณบริกรรมยังไงใส่คาถาอะไรลงไปท่านทำยังไงในการที่ว่าปลุกเสกพระเครื่องของท่าน ตีสี่ท่านก็ลงมาลูกศิษย์ท่านเอาสายสิญจน์ล้อมไว้แล้วก็มีม้วนๆที่เหลือนี่ไว้ท่านเข้ามาถึงท่านก็เอาสายสิญจน์ยกท่านก็ไปนั่งทำมือท่านแล้วท่านเริ่มสวด สวดไปสัก10 นาทีท่านหยุดแล้วท่านหันมาไอ้กรมึงเข้ามานั่งข้างในกับกู ผมต้องลอดสายสิญจน์ไปนั่งแล้วท่านเอามือสายสิญจน์พันมือผมไม่ไปพันมือท่านแล้วสวดต่ออีก2 ชั่วโมง ผมต้องนั่งอยู่นั่นละ2 ชั่วโมงแล้วท่านบอกไอ้เสร็จแล้วนะไอ้กรมึงไปแจกลูกน้องมึงอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป และเหรียญองค์นั้นเนี่ย มีผมติดเข้าไปอยู่ด้วย เพราะท่านเรียกผมเข้าไปอยู่ด้วย เพื่อนผมชื่อสุชาติเป็นคนไทย อยู่เมืองนอกมา40 ปีแล้วเป็นแต่งงานเมืองนอกวันนึงก็มาเยี่ยมเมืองไทยมีเมียมีลูกไปแล้วไม่ได้นับถือพุทธแล้วเพราะมันห่างไปนานไปอยู่ประเทศนอร์เนเธอร์แลนด์ วันนึงก็มาถึงบอกเฮ้ยคุณพร ได้ข่าวว่าคุณกรทำเหรียญของพวกคุณขอผมเหรียญนึงดิบอกให้เอาไปดิเขาไม่ได้ห้อยพระอย่างเราเขาใส่ซองยำแดง ซองแดงไว้ในกระเป๋าให้ไปแล้วก็บินกลับไปฮอลแลนด์บินกลับไปได้2-3 เดือนก็หัวใจวาย ตายไปหัวใจวายไปที่บ้านแล้วหมอเขามาปั๊มให้ขึ้นมาใหม่หัวใจไปอยู่ห้องไอซียูที่โรงพยาบาลฮอลแลนด์อันนี้สุชาติเล่าผมฟังเอง อยู่ที่ผมเข้าไปในห้องไอซียูก็นอนอยู่ในเครื่องฟอกในเครื่อง มิเตอร์อะไรสายเต็มไปหมด เขานอนอยู่นั่นน่ะท่านเคยรู้ไหม ผมพาหลวงพ่อคูณเข้าไปหาท่านในห้อง เขานอนอยู่เนี่ย ลืมขึ้นมาบอกพี่คุณกรพาหลวงพ่อคูณเดินไปอยู่ข้างๆเตียงแล้วหลวงพ่อคูณลอยขึ้นมาแล้วเข้าไปในตัวเขา พอหลวงพ่อคูณลงมาเสร็จผมก็จูงหลวงพ่อคูณออกไปนอกห้อง พอหลวงพ่อคูณกับผมออกไปนอกห้องแล้วไอ้กราฟข้างๆเตียงเขาว่ามันขึ้นมาเลยกริบกราฟกริบกราฟหัวใจที่เงียบเงียบอยู่ขึ้นมาความดันที่เงียบอยู่ขึ้นมา และที่นั่นก็มีหมอเวรทุก30 นาทีต้องมาตรวจคนไข้ ICU ที่จะมาตรวจว่าคนตายหายอย่างพอเข้ามาครั้งนี้บอกเอ๊ะ ทำไมหัวใจคุณปกติความดันก็ปกติทุกอย่างมันดีปกติหมดนี่พอสายออกเขาบอกหัวใจหายใจได้ไหมเขาบอกหายใจได้ปกติ ทำให้เราได้รับความรู้ว่าประกันสุขภาพของเมืองเนเธอร์แลนด์ถ้าคุณจะเบิกได้คุณต้องอยู่ในห้องนั้นอีกต่ออีก180 ชั่วโมง ถึงจะเคลมเขาเรียกอะไรกฎหมายเขานะ ไอ้งานนี้ก็นั่งอยู่ในห้องนั้นเนี่ยพอจบ180 ชั่วโมงออกมานอกโรงพยาบาลมันโทรศัพท์ทางไกลหาผมคนแรกเลยที่เมืองไทยมันร้องไห้เหมือนเด็กเลยคุณกรณ์ขอบคุณมากมาช่วยชีวิตผมคุณกรณ์พาหลวงพ่อคูณไปช่วยผม ผมบอกให้พูดรู้เรื่องไงที่ชาติปีกลับมาก่อน ก็อายุผมเท่าๆผมเดี๋ยวนี้ผม78แล้วนะ อายุผมเท่าๆไอ้สุชาติเนี่ยกลับมาเมื่อกี้แบบนี้กัน คุณก็มาถึงเจอที่บ้านผมเนาะเจอผมหน้าบ้านร้องไห้กอขาผมบอกขอบคุณมากขอบคุณมาก พาผมไปหาหลวงพ่อคูณหน่อยท่านไปช่วยชีวิตผมไว้3-4 วันต่อมาผมไปหาหลวงพ่อคูณที่วัด ตอนนั้นผมเป็นรองนายกอยู่ด้วยไปถึงที่วัดก็มีใครต่อใครมาคอยต้อนรับเนี่ยหลวงพ่อคูณก็เดินออกมาสุชาติก็เดินพูดไปกับผมด้านลงจากรถพอเห็นหลวงพ่อคูณเดินมาผมวิ่งเข้าไปกราบเท้าหลวงพ่อคูณแล้วร้องไห้อยู่ที่เท้าท่านเลยหลวงพ่อคูณว่าไงรู้ไหมไอ้ก้อนมึงพาใครมาวะ ท่านรู้จักนี่เขาไปเสร็จบอกหลวงพ่อครับเขาบอกว่าหลวงพ่อไปช่วยชีวิตเขาไว้ที่เมืองนอกเขาอยากจะมาเล่าหลวงพ่อฟังไปถึงเข้าไปข้างในนี่พอข้างในเสร็จเขาก็เล่าแบบเมื่อกี้ผมนอนอยู่ในไอซียูคุณกรพาหลวงพ่อคูณเข้าไปหลวงพ่อคูณก็ฟังผมก็ฟังแล้วผมก็หายถึงทุกวันเนี้ยหลวงพ่อคูณหันมาถามผมไอ้ก้อน เขาบอกมึงไปนี่มึงไปหรือเปล่าบอกผมไม่ได้ไปหรอกครับหลวงพ่อคูณว่าไงรู้ไหมกูก็ไม่ได้ไป <laughs> แต่มันเป็นสิ่งที่แล้วก็หายไปปกติ นะ
พุทธคุณ พลังของพุทธคุณ
นั่นแหละนั่นแหละ ไป
ครับผมขอบคุณท่านครับ